สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ครับ นาง วันนี้ฝนมาแต่เช้าครับ บรรยากาศฝนตกพายุเข้าครับผม ก็เลยได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูครับ น้องใหม่กำลังเล่นดิน เอ้ย กำลังเล่นทรายกับน้ำฝนกำลังสนุกเลยครับ ถอย ไหม นั่งมานี่เลย เฮ้เฮ้ มา เฮ้เฮ้ แม่แม่ กินดินครับ น้องใหม่กินดินอยู่ครับ ข้างหลังนู้นก็เป็นเพื่อน ที่อยู่กับน้องใหม่ครับผม พายุเข้าสามวันครับ ถึงวันที่ยี่สิบสาม ก็ ไม่เฉอะแฉะนะครับ เพราะว่ามีทรายอยู่ครับผม มีทรายให้น้องใหม่ยืนแล้วก็เล่นอยู่ครับ ไม่ ไม่แฉะนะครับ มีทรายมีอะไรให้น้องใหม่อยู่นะครับผม ก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศ ฝนตกเช้าๆครับ เอ่อ น้องใหม่ก็เล่นทรายครับผม ให้ พี่ๆได้ดูครับเนี่ยครับ เล่นทรายสนุกตากฝนไป <laughs> เล่นไปเลยลูก เล่นเต็มที่ไปเลย เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆครับ ตอนเช้าๆครับผม นาง นี่ครับเล่นดินสนุกมากเลยครับเล่นทรายนะครับให้ภาพบรรยายครับดูครับถูกถูกน้ำฝนและเล่นเต็มที่เลย บนสูงยังไม่ขึ้นสูง ถอยนั่งถอย มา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  เฮ้ยเฮ้ย คุณ มานี่เร็ว เอะเอะ แน่ อย่าขึ้นไปนั่นน่ะ คุณ นี่ก็เป็นตลาดผลไม้นะครับคือปิดมาหลายเดือนแล้วครับยังไม่ได้เปิด ปิดพร้อมกันกับ ที่หมู่บ้านชาวเขาครับผมเป็นตลาดน้ำโอ้ย ตลาดผลไม้ไทยครับผมนางแน่แน่ แน่ อย่านอนนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นแล้วพอแล้วพอแล้ว แน่แน่แน่ลุกขึ้น เดี๋ยว เล่นก็เล่นเกินน้องใหม่นี่ <laughs> เล่นเต็มที่แล้วเขาเห็นฝนตกมา ฝนตกและถึกใจคัก คุณเอ้ย แหนแหน อย่าเล่นแรง เล่นพอดีพอดีลูกเอ้ยอย่าไปเล่นแรง นอนตีลังกาเลย <laughs> เนี่ยครับถ้าฝนตกเขาก็จะเล่นตามภาษาเขาอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวค่อย เอ่อเอาทรายมาลงอีกรถหนึ่งก็พอดีครับผม ก็ให้เขาเล่นไปก่อน เขาเหมือนกับ ฝนมาแล้วก็คันเนื้อคันตัวครับผม ก็เล่น ยังไม่ได้ขัดตัวขัดตัวให้เลยครับก็ให้เขาเล่นไปก่อน เออหน่อใหม่เลยนะ สบายเกินแล้วลูกเอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว คุณ แม่ไหมแม่ไหม เราทำอะไรลูกเล่นก็เล่นจนพังหมดแล้วลินอ่ะพอแล้วพอแล้วถอย ฝนตกเขาก็จะเล่นอย่างนี้นะครับก็เหมือนกับคันเนื้อคันตัวเขาครับเขาแบบ เอ่อเล่นตามภาษาเขาอย่างนั้นนะครับนาง แม่ไหมแม่ไหม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องใหม่นะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับคุณลุงกงสุลป้าติ๊กและก็สีโดดาวสีโดน้อยครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ นางไหนไหม ไหนไหม เอ๊ะ เสียเสีย เสีย ถอย สวัสดีครับ